สวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจสกลนครซิตี้ <coughs> วันนี้ผม
เอาเวอร์ชันฮาร์ดคอร์บ่
ผมอยู่กับ
อีขวัญ
เออเอาอัดก่อนเอาอัดก่อนเอา
มันชื่อหยัง
เป็นล่ามเป็นล่าม
อ่า
ขวัญ
ขวัญ
ขวัญกับไผ
ขวัญหายงอนให้เฟิร์น
อ่ะ
เฮ้ย
กองล่าสีจำปาครับผม
ครับแมนก้องล่าสีจำปาครับผมแมนครับผมผมเป็น
อ่า แล้วก็นุกธนดลครับ
นุกธนศรีจำปาดลครับผม
โอ้ยสองคนคนละคนทักทายแฟนเพจให้หน่อยครับสกลนครซิตี้ครับ
สวัสดีพี่น้องชาวสกลนครที่น่ารักทุกคนนะครับเด้อผมผมเป็นคนจังหวัดสกลนครอำเภอวานรนิวิตซึ่งผมอาจจะเหมือนคนโรคจิตแต่ผมไม่เคยเป็นซิฟิลิสและเป็นเอดส์ครับผมอ่ะต่อเลยมึงสโลแกนมึงมันอืม
โอ้ตายแล้ว
ผมนุกดลครับเป็นน้องพี่ก้องครับเดินตามรอยพี่ทุกอย่าง
เออ ฮะ
<laughs> ความดี
ฮะ
ความดี
กลัวเมีย
พูดสิ
โป๊ะมีอย่างอีก
เอ้านุกมีเมียแล้วเหรอ
เฮ้ยโอ้ตาย
มีเมียแล้วเหรอ
<laughs> เจ้าหัวเจ้าสี่เจ้าหัวดี
พูดไหม
นี่เนี่ยคนเนี้ยจะไม่ชี้น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขา tag team กันด้วยครับสองผัวเมียนะครับก้องห้วยไร่บอกว่านุกมีเมียแล้วนะฮะมีจริงหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้กำลังปรึกษาเรื่องมีลูกอยู่
โอ้
ใช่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 ผมอยากมีลูกแฝดผมเลยผมผมเลย
อ่ากับใครครับ กับเมียคนปัจจุบัน
เมียใส่
อ๋อยังไม่มีนะครับ
เราอมกันตั้งแต่วันแรก
ผมก็เลยผมก็เลยอ่ะ
แม่
ผมก็เลยปรึกษาพี่เบลอ่ะผมอยากมีลูกแฝดจริงๆทุกคนทุกคนเขารู้แหละ
ครับ
ว่าอยากว่าอยากมีลูกแฝดผมอยากมีลูกแฝดจริง
อ๋อต้มอึ่งเป็นเหตุเขาบอก
ๆอ๋อ
อึ่งไทย
หาซี
ไม่ได้
<laughs>
กินก็อยู่เนาะ
ตอนนี้บรรยากาศเออว่าให้พี่น้องป้องไปไทยสกลนครฟังนะครับเราอยู่กันที่ไหนแล้วก็
ตอนนี้เราอยู
ผมก็บอกทำอะไรกันอยู่
่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่
สนามเซนต์ลอเรนซ์
สนามเซนต์ลอเรนซ์
ครับ
นะครับก็จริงๆวันนี้มันเป็นวันปิดกองแหละเนาะ
ครับผม
อันนี้อันนี้ก็ช่วงช่วงท้ายๆในการถ่ายจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ฉากที่ทุกคนจะได้ลุยน้ำเนี่ยเห็นไหม
ครับ อืม
พี่เปียกเละไปหมดเลย
เมียนครับผม
ฝนมันตกพอดีแต่เราต้องต้องถ่ายให้เสร็จ
ครับ
ต้องถ่ายให้เสร็จภายในวันนี้แล้วก็ปิดกอง
อ่ะยังไงเดี๋ยวฝากผลงานหนะครับ
อ่ะ ครับ
คุณก้องห้วยไร่
ก็ ไอ้นุ้งอดลครับดีนะไม่ไม่ใช่เบิ้ลปทุมราชเพราะส่วนมากเขาจะเล่นกันไงก้องกับเบิ้ลสลับกัน
ครับ
ก็ฝากด้วยนะครับอีกหนึ่งภาพยนตร์นะครับผมที่จะได้เข้าฉายสู่โรงภาพยนตร์นะครับฝากด้วยนะครับนุกนดลด้วยพี่ก้องห้วยไร่ด้วยแล้วก็ศิลปินอีกมากมายที่คับคั่งเลยนะครับผมก็ฝากด้วยน่าจะกลางปีนี้ผมถามผู้กำกับแล้วอ่ากลางปีนี้แน่นอนแล้วก็ผลงานเพลงก็มีมาเรื่อยๆของนุกนดลครับเพลงล่าสุดก็
อีกสามปี โอ้โห อืม ครับปีแน่นอน
วนเวียนแล้วก็ไปลาวดาวเดียวกัน ฝากฝากด้วยนะครับฝากด้วย
อืม ครับฝากพี่น้องติดตามเพจสกลนครซิตี้นะครับ
ก็ฝากฝากติดตามเพจสกลนครซิตี้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ก็จะมีข่าวสาร
กดไลค์กดแชร์
ในจังหวัดสกลนครอัปเดตเรื่อยๆแล้วก็นี่ก็จะมีข่าวสารของหนังเราด้วยเนาะ
อ่าแม่นครับ
ครับอัปเดตเรื่อยๆ
อยากมีลูกแฝด
แน่นอน เอาจริงๆเขารู้เขารู้ว่าผมมีลูกแฝด
อ่าหมายถึงมีกับเขาหรือเปล่า ครับ
ในอนาคตในอนาคตผม
โอ้เจ้ากี่เมียครับอนาคต
ผม เมียเดียวเมียเดียวเมียเดียวพอ ไอ้บอกบอกลูกแฝดจริงสัญญาไว้เลยว่าถ้าในอนาคต น่ะถึงในจุดจุดนั้นจริงๆก็ เดี๋ยวเอาลูกแฝดครับ
โอเคขอบคุณเลยครับพี่น้องป้องปายอยู่ดีแม่สุขทุกคนวันนี้ลาไปก่อน
อ่ะ บอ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 
ผมบ่าวเจ้าตรงสิวฮิตกับนุกธนดลคนโก้สวัสดีครับ
เงี้ยบัก เรียกอะไรลูกวะ